นายศิลป์กับผีป่าที่ดุร้าย กับหมาป่าผู้มองเห็นวิญญาณ และยามค่ำคืน ท่ามกลางป่าใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยความมืดมิด นายศิลป์ออกเดินทางเพื่อจะไปหาล่าสัตว์มาเป็นอาหาร แต่ในค่ำคืนนี้ชายหนุ่มผู้กล้าหาญมันช่างไม่ราบรื่น นายสิงห์กำลังเผชิญหน้ากับผีป่าดุร้ายที่อาศัยอยู่ในป่าลึก ผีป่าตัวนี้มันมีรูปร่างคล้ายนกขนาดใหญ่ ขนสีดำสนิท ดวงตาสีแดงก่ำ เปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจชั่วร้าย นายศิลป์รู้ดีว่าผีป่าตัวนี้เป็นภัยต่อหมู่บ้านของเขา เขาจึงตัดสินใจจะต้องปราบผีป่าให้สิ้นซาก และนายศิลป์ได้พบกับหมาป่า ผู้มีสายตาที่สามารถมองเห็นวิญญาณหรือผีได้ หมาป่าเล่าให้ฟังว่า ผีป่าดุร้ายนี้ เคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ถูกสาปให้กลายเป็นผีเพราะความโลภและบ้าอำนาจ นายศิลป์มุ่งมั่นที่จะปราบผีป่าดุร้ายเร็วที่สุด เขาจึงร่วมมือกับหมาป่า วางแผนกำจัดผีป่าอย่างรอบคอบ